พิธีอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทกองพล เจ็ดพัน ตำบลจำนวนหมื่นกว่ารูปได้จัดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมและวันที่ หนึ่ง และ สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พิธีอุปสมบทหมู่ครั้งนี้นับเป็นพิธีอุปสมบทหมู่ครั้งประวัติศาสตร์ครั้งแรกของโลกที่มีการอุปสมบทหมู่เป็นจำนวนมากถึงหมื่นกว่ารูป ซึ่งคณะสงฆ์ทั่วทั้งสังฆมณฑลท่านต่างก็ให้ความเมตตาและให้การอุปสมบทแก่ธรรมทายาทกองพล เจ็ดพัน ตำบลเป็นจำนวนกว่า หนึ่งร้อย วัด การตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวเพื่อออกบวชโดยสละความสุขสบายในทางโลกนั้น นับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยาก การอุปสมบทหมู่ของธรรมทายาทกว่าหมื่นรูปในครั้งนี้ จึงนับเป็นเรื่องอัศจรรย์ที่หมู่มวลมนุษย์และเทวดาต่างร่วมกันอนุโมทนา คำว่าบวช มาจากคำว่าปวชะ แปลว่า งดเว้น ได้แก่งดเว้นในสิ่งที่ควรงดเว้น คือเว้นจากกิจบ้านการเรือนมาบำเพ็ญเพียรทำกิจพระศาสนา อันมีการสวดมนต์ภาวนาเป็นต้น การบวชเป็นพระภิกษุนั้นเรียกว่าการอุปสมบท มีสามประการคือ หนึ่ง การบวชที่พระพุทธเจ้าทรงเปล่งวาจาว่า มาเถิดพระภิกษุ ธรรมเรากล่าวดีแล้ว ท่านจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อพ้นทุกข์โดยชอบเถิด เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา สอง การบวชที่พระสาวกบวชให้โดยเปล่งวาจาว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เรียกว่าติสรณคมนูปสัมปทา สาม การบวชที่พระสงฆ์ห้ารูปรวมทั้งพระอุปัชฌาย์บวชให้ด้วยการสวดยติหนึ่งครั้งสวดอนุสาวนาสามครั้งรวมเป็นสี่ครั้งเรียกว่า ยติจตุถกรรมวาจา ซึ่งการบวชในข้อนี้เป็นการบวชที่กระทำกันอยู่ในปัจจุบัน
จากเลือนเหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน
เที่ยวจาริกทำประโยชน์ให้แก่โลก ดับทุกโศกโรคทางใจใน สังสาร ดังอาทิตย์สลายมืดห่วงจักรวาล ทุกสัมสัตว์สุขสราญด้วยธรรม
นี่แหละคือชีวิตสมณะ ที่สละ กายใจ น้อมถวาย แด่องค์พระสัมมา จวบจนกว่าชีพวายทุ่มทำงานถึงวันสุดท้ายชนะ เหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน
จากเรือนเหมือนนกที่จาก
เหมือนนกที่จากค
ไม่อาวรณ์เมื่อจรจาก
เมื่อจรจากมา
สร้างชีวิตให้มีคุณค่า
แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน
ผู้ที่ผ่านพิธีอุปสมบทแล้วก็จะได้ชื่อว่าเป็นพระ ซึ่งคำว่าพระนี้มาจากคำว่าวระ แปลว่า ผู้ประเสริฐ เลิศ วิเศษ ผู้ควรแก่การกราบไหว้บูชา ส่วนคำว่า ภิกษุ แปลว่า ผู้ขอโดยสงบ ผู้เห็นภัยในสังสารวัฏ ผู้ใช้สอยผ้าที่ถูกทำลายแล้วเป็นต้น เมื่อยกตนเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยโดยสมบูรณ์แล้ว ก็จะต้องประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด และหมั่นฝึกฝนอบรมตน เพื่อมุ่งขจัดอาสวะกิเลสให้หมดไป และทำพระนิพพานให้แจ้ง หากกระทำได้โดยสมบูรณ์ พระภิกษุผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นพระแท้
งามจริงดังทองห่อหุ้มกายา เครื่องหมายปัญญา ของผู้เห็นภายในสังสาร ปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการเป็นชุดมุ่งสู่นิพพานแดนส
ผู้ทรงประทานคือองค์พระชินวร ผ้าบังสุกุลจีวร ธงชัยพระอรหันต์ พระอานนท์ ออกแบบผ้าอัศจรรย์ มนุษย์เทวัน กราบไหว้ บูชา
จงถนอมรักผ้าผืนนี้ให้ดี เป็นเกียรติยศศักดิ์ศรี แห่งนักรบกล้า
ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อกองดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม
งามจริงดังทองห่อหุ้มกายา เครื่องหมายปัญญาของผู้เห็นภายในสังสาร
ผ้าปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการเป็นชุดมุ่งสู่นิพพานแดนสราญบรมสุขสันต์
ธรรมทายาทกองพล เจ็ดพัน ตำบล จึงนับเป็นอีกหนึ่งกองกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนา เป็นกองทัพธรรมที่พร้อมจะเดินตามรอยบาทขององค์พระบรมศาสดา ปราบมารประหารกิเลส และยังความเจริญรุ่งเรืองให้แก่พระพุทธศาสนาสืบไป
พระอานนท์ ออกแบบผ้าอัศจรรย์ มนุษย์เทวัน กราบไหว้ บูชา
จงถนอมรักผ้าผืนนี้ให้ดี เป็นเกียรติยศศักดิ์ศรี แห่งนักรบ กล้า
ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อก้องดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อก้องดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม